สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 28 ตุลาคมค่ะ KTAM Weekly Strategy ชี้แนวโน้มหยวนแข็งค่าสนับสนุนการลงทุนระยะยาวทั้งหุ้นจีนและบอนด์จีน เงินหยวนมีแนวโน้มแข็งค่าเมื่อเทียบดอลลาร์ในระยะยาว น่าจะเป็นเงื่อนไขสำคัญประการหนึ่งสำหรับบรรลุข้อตกลงการค้าระหว่างสองมหาอำนาจโลก เนื่องจากแนวโน้มอัตราแลกเปลี่ยนหยวนแข็งดอลลาร์อ่อน ควรเป็นปัจจัยหลักที่จะช่วยปรับสมดุลการค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ โปร่งใส และยั่งยืน แบงก์ชาติจีนกำหนดค่ากลางอัตราแลกเปลี่ยนรายวันไปในทิศทางแข็งค่าตลอดหลายเดือนที่ผ่านมารวมถึง 2 วันแรกของสัปดาห์นี้ คือ 27-28 ตุลาคม PBOC ตั้งค่ากลางหยวนแข็งสุดในรอบปี หลังเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐจีนบรรลุกรอบข้อตกลงการค้าได้สำเร็จในช่วงสุดสัปดาห์ สนับสนุนสมมติฐานดังกล่าวค่ะ แนวโน้มหยวนแข็งค่าดึงดูดเงินลงทุนระยะยาวเข้าสู่ตลาดจีนทั้งหุ้นและบอนด์เพราะเปรียบเสมือนการว่ายตามน้ำ นักกลยุทธ์ KTAM จึงคาดหวังว่าบรรดานักวิเคราะห์ ผู้จัดการกองทุน และนักกลยุทธ์ระดับโลก น่าจะถูกกระตุ้นให้คิดธีมลงทุนระยะยาวในหุ้นจีน และตราสารหนี้จีน เพื่อรับประโยชน์จากแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงอัตราแลกเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ดังกล่าว และบลจ.กรุงไทยเปิดเสนอขาย 2 กองทุนเพื่อการเลี้ยงชีพ 2 พลังขับเคลื่อนแห่งอนาคตเพื่อโอกาสสร้างผลตอบแทนในระยะยาว IPO วันนี้ถึง 5 พฤศจิกายนนี้ค่ะ KT GESG RMF หรือกองทุนเปิด KTAM Global Sustainable Growth Equity เพื่อการเลี้ยงชีพ ความเสี่ยงระดับ 6 เน้นลงทุนในตราสารทุนของบริษัททั่วโลกที่มีการเติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาว โดยมีการนำปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อม สังคม และการกำกับดูแลหรือบรรษัทภิบาลหรือ ESG มาประกอบการวิเคราะห์ในการลงทุน และกองทุน KT Technology RMF หรือกองทุนเปิด KTAM World Technology เพื่อการเลี้ยงชีพ ความเสี่ยงระดับ 7 เน้นลงทุนในหุ้นของบริษัททั่วโลก รวมถึงประเทศตลาดเกิดใหม่ที่มีการพัฒนาด้านผลิตภัณฑ์ กระบวนการ หรือการให้บริการ หรือที่จะได้รับประโยชน์จากความก้าวหน้า หรือการพัฒนาเทคโนโลยี คำเตือนค่ะ กองทุนนี้มีความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงของอัตราแลกเปลี่ยน โดยกองทุนป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนตามดุลพินิจของผู้จัดการกองทุน ผู้ลงทุนจึงอาจจะขาดทุนหรือได้รับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน หรือได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินลงทุนเริ่มแรกได้ ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน ข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่ระบุไว้ในคู่มือการลงทุนของกองทุน RMF และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน ทั้งนี้หากลงทุนไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่กรมสรรพากรกำหนดอาจต้องคืนสิทธิประโยชน์ทางภาษีและเสียเงินเพิ่ม ลงทุนง่ายๆค่ะผ่านแอป KTAM Smart Trade หรือธนาคารกรุงไทยทุกสาขา ขอรับหนังสือชี้ชวนที่บลจ.กรุงไทย โทร 02-686-6100 กด 9 มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,323.52 จุด บวก 0.73% มูลค่าการซื้อขาย 53,328 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยดัชนีปรับตัวขึ้น โดยมีแรงหนุนหลักจากราคาหุ้นเดลต้า อย่างไรก็ตามค่ะ ภาพรวมหุ้นส่วนใหญ่ปรับตัวลง อาทิกลุ่มธนาคารและกลุ่มค้าปลีก ยังกดดันดัชนี ส่วนทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 19,891 ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 1.39% ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 0.01% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ 32 บาท 72 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยตลาดตอบรับยอดส่งออกที่ออกมาดีเกินคาด แต่ช่วงบ่ายบาทเคลื่อนไหวตามราคาทองคำทำให้อ่อนค่าเกาะกลุ่มไปกับค่าเงินภูมิภาค ทางฝั่งของเอเชีย นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดพุ่งขึ้นเหนือระดับ 50,000 จุดเป็นครั้งแรก โดยดัชนีทะยานขึ้นกว่า 2% และปิดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ขานรับความคืบหน้าในการเจรจาการค้าระหว่างจีนและสหรัฐ นิกเกอิปิดไปที่ 50,512.32 จุด บวก 2.46% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกค่ะ โดยรับปัจจัยหนุนจากความหวังที่ว่าประธานาธิบดีคุณสีจิ้นผิงผู้นำจีนจะบรรลุข้อตกลงการค้ากับประธานาธิบดีคุณโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ นอกรอบการประชุมเอเปกที่เกาหลีใต้ในสัปดาห์นี้ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,996.94 จุด บวก 1.18%ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นในวันจันทร์โดยดาวโจนส์ S&P 500 และ NASDAQ ต่างก็ปิดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ติดต่อกันเป็นวันที่ 2 ขานรับความหวังที่ว่าสหรัฐและจีนจะบรรลุข้อตกลงการค้า รวมทั้งแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในสัปดาห์นี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทเทคโนโลยีที่มี Market Cap สูงในกลุ่ม Magnificent Seven ดาวโจนส์ปิดที่ 47,544.59 จุด บวก 0.71% S&P 500 ปิดที่ 6,875.16 จุด บวก 1.23% และ NASDAQ ปิดที่ 23,637.46 จุด บวก 1.86%ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกทำสถิติสูงสุดต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 ติดต่อกันในวันจันทร์ โดยรับแรงหนุนจากสัญญาณการผ่อนคลายความตึงเครียดทางการค้าระหว่างจีนและสหรัฐ ซึ่งช่วยเพิ่มความต้องการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลก ขณะที่หุ้นในกลุ่ม Healthcare ปรับตัวลงและจำกัดการปรับตัวขึ้นโดยรวมของตลาด CC40 ปิดที่ 8,239.18 จุด บวก 0.16% DAX ปิดที่ 24,308.78 จุด บวก 0.28% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 9,653.82 จุด บวก 0.09%ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ โดยดอลลาร์ถูกกดดันจากกระแสคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะเดินหน้าปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีกในการประชุมสัปดาห์นี้ หลังการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคที่ต่ำกว่าคาด ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันจันทร์ลงไป 0.3% ปิดที่ 61 ดอลลาร์ 31 เซนต์ต่อบาร์เรล เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่ากลุ่ม OPEC และ OPEC Plus จะปรับเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันอีกในเดือนธันวาคม ซึ่งความกังวลดังกล่าวค่ะได้บดบังปัจจัยบวกจากแนวโน้มความคืบหน้าในการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐและจีน รวมทั้งข่าวสหรัฐคว่ำบาตรบริษัทน้ำมันรายใหญ่ของรัสเซีย ส่วนฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบ 0.49% ปิดที่ 65 ดอลลาร์ 62 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันจันทร์เนื่องจากนักลงทุนลดความต้องการถือครองทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยหลังมีสัญญาณบ่งชี้ถึงความคืบหน้าในการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐและจีน ขณะเดียวกันค่ะนักลงทุนจับตาผลการประชุมนโยบายการเงินของเฟดในสัปดาห์นี้ สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคมลบ 0.85% ปิดที่ 4,019 ดอลลาร์ 70 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และปัจจัยที่ต้องติดตามค่ะ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนตุลาคมจาก Conference Board สหรัฐ นี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ Krungthai Asset Management กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ